ทำไมเหมือนกันอ่ะ
ห้าแปดหกหนึ่งห้า โอ้
ประจวบเหมาะ ประจอบ
ประจวบประจวบเหมาะประจวบขายเลยจะกลับแล้ว
ต่อครับ
งวดนี้ชอบหกเก้า
งวดนี้ช่องหกเก้า
ค่ะ
ยอดรวมนะครับหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน สองร้อย ยี่สิบอ่าสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท ห้าสิบสตางค์ห้าศูนย์อย่าพี่เสถียรว่าอย่าลืมสื่อขึ้นสื่อโลก
งวดวันที่
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่
ก็ อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็ช่องที่ คนที่ยืนอยู่นี้นะครับช่อง เสถียรทีวีฝากช่องด้วยนะครับเราอยู่ที่พื้นที่ไหนครับ
เสถียรทีวี อยู่ที่
วัด
หนองไผ่
บ้านหนองไผ่
ตำบลศรีสุข
อำเภอจักราช
อำเภอจักราช จังหวัด
จังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมาวันนี้เรามาทำบุญกฐินกฐินใหญ่ของคุณโจ้ธนินทัศน์ภูแก้วหรือ สุรินทร์ทีวีสายบุญสุรินทร์ทีวีวันนี้โอ้โหคึกคักเป็นอย่างมากเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันต่อนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างเดี๋ยวไปหาคุณเสถียรคุณเสถียรอยู่กับผมนะครับนี่ได้ตัวเลขหยัง
ผมได้กี่อันวะเนี่ย
อ่ะได้กี่อัน
ได้ หลายอันอยู่
อ่าเดี๋ยวไปดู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 
น่าจะเป็น
อ่าตัวนี้เลขอะไรครับ
เลข น่าจะเป็นหกห้านะ
เก้าหกห้าอ่าอีก
อีกอันหนึ่ง
เก้าหกห้าอีกตัวหนึ่ง
ไหน
อ่าอีกอันหนึ่ง
ตัวนี้ไม่รู้นะ
อันนี้คืออะไร สอง แปดหกอ่าสองแปดหก
แล้วก็ อันสุดท้ายเอ้า ทำไมเหมือนกันอ่ะ
ห้าแปดหกนี่ห้าแปดหกไม่เหมือนกัน
เอ้าสอนกันนี้ท้ายเหมือนกัน
สาม สามตัวอ๋อถ่ายเหมือนกัน
นี่ไง ท้ายเหมือนกัน
ถ่ายเหมือนกันแปดหกพี่น้องเออ
เออ
<laughs> นี่ฮะนี่นี่เขาเสถียรเพิ่นไป
เออ เขาโปรยทาน
แย่ง เออโปรยทานเลข
เป็นลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่นะเลขลอตเตอรี่ตอนนี้กำลังสิกลับจะกลับสู่ภูมิลำเนานะครับทั้ง เอฟ ซี ของ สายบุญสุรินทร์ทีวีวันนี้นะครับก็เห็นนะ เฮลโลแท็กซี่ป่ะครับโอ้โหทะเบียนสวยกรุงเทพไปดูกันครับว่าทะเบียนไม่ข้างข้างข้างๆประตูนะเขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเลขอะไรฮะไปดูกันครับ นี่ครับนะ สวัสดีครับคุณตาครับ มาจากไหนครับมาจากไหนอ่ะ
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ
ครับ
มาทำอะไรตรงนี้
มาทำบุญกับพี่โจ้เขาครับ
อ่า
มาจากลูกสาวด้วยอะไรด้วย
มากันมากันกี่คนนะ
สามคนครับ
สามคน
ครับ
ไม่ใช่ใบใบหวยนะสามเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ <laughs> อ๋อ
ลูกสาวแล้วก็เพื่อนของเขาคนหนึ่ง
อ๋อมาสามคนนะ
เนี่ยเนี่ย
มาสามคน
ว่า เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเนี่ยอะไรเนี่ยที่บ้านบ้านที่ผมไปพักเนี่ยบ้าน
อ๋อเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด ไปพักบ้านเลขที่
ไม่ใช่รถของเขาเลยเนี่ย
รถของเขาตรงกับเลขของเรา
ผิดตัวหน้าตัวเดียว
โอ้ผิดตัวหน้าตัวเดียวแต่ว่าหนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งเอ้ยหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ตรงเลย
ครับแต่ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด
อ๋อ ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดจะได้ว่าเจ็ดหนึ่งห้า
นั่นครับอยู่บ้าน
โอ้
ประจวบเหมาะไปจอดต่อ
ประจวบประจวบเหมาะประจวบบัว <laughs>
ต่อท้ายก็ ต่อท้ายก็เหมือนเหมือนกับ
เลขสวยไหม
สวยผมว่าสวยนะ
เออคือยัง
แต่ผมไม่ แบบคอไม่ค่อยเล่นหวยไง
อ๋อไม่ไม่ใช่คอหวย
ไม่ไม่ครับ
แต่ชอบมันมันประจวบเหมาะเลยโอ้
นู่น ไอ้ไอ้ลูกสาวนะ ไอ้ลูกสาวนะ
มันประจวบเหมาะเลย
ครับ
เลขตรงกันเลย
ครับ
อืม
ผมนึกตังหงิดตังเออเป๊ะฮะบ้าน บ้านเราไปพัก
อ่าฮะ
คืนหนึ่งก็ยังเจอ
อ่าฮะ อืมยังเจอเลย
เลขคล้ายกันเนี่ย
เออ เลขท้ายมันตรงกันเลย
ครับเนี่ยไอ้ลูกสาว
สามตัวตรงๆอ๋อ อันนี้นะลูกคนนี้ใช่ไหม คนนี้อบอวบได้ไหมเอออบอวบเลยใช่ไหม <laughs> อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ห้อง สนมนิวาไรตี้วันนี้ พี่มาอะไร
มาทำบุญกฐิน
อืมเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ อิ่มบุญดี
อิ่มบุญ
ค่ะงาน
อิ่มบุญได้อะไรติดไม้ติดมือไปไหม
ได้ค่ะ ของเอาของไปฝากให้เพื่อนที่
ขอฝาก
ร่วมทำบุญมาด้วย
อ๋
ได้กล้วย
อ อือ
ได้กล้วยได้ข้าวสาร เอาไปฝากแล้วก็มีพระ
มีพระ
ค่ะ
นิมนต์ไปยังนิมนต์ไปด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อนิมนต์ไปด้วยค่ะ <laughs> ไม่นิมนต์ท่านไม่ไปค่ะ
<laughs> เออ ท่านไม่ไปเลยต้องนิมนต์ท่านแล้วใช่ไหมอืมวันนี้พูดถึงตัวเลขตัวเลขวันนี้ป้ายทะเบียนรถสวยมากเห็นบอกว่าวันนี้ไปไปนอนค้างคืนเมื่อคืนเนี่ยไปนอนค้างคืนที่บ้านบ้านไหน
ค่ะ ค่ะ อ๋อบ้านบ้านพี่สาวคุณตุ๊กกี้ค่ะ
อ่า โอ้บ้านพี่สาว
ค่ะ
พ่อจำได้บอกว่า เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
อืมอ๋อ
อ่าไปตรงกับอะไรนะ
อ๋อ
ตรงกับที่ไหน นี่มาดูขอมาดูนี่
อ๋อทะเบียนรถอืม
นี่ฮะตรงกับทะเบียนรถเหมาะเจาะ ป้ายทะเบียนรถ แต่ว่าตัวหน้าตัวหน้าจะไม่ตรงกันอ่าตัวหลังหนึ่งห้าเจ็ด
อันนั้นไม่ใช่บ้านเลขที่มันเป็นรถกระบะอีกคันนึง
อันนั้น เออเออเออใช่รถกระบะรถกระบะพูดผิด
ของเขาเป็นเลขเจ็ด
มันขับไปเลขเจ็ดเลขหน้า
ใช่
อ๋อ โอเค
จ้ะ
เอาโอเคครับ
จ้ะ
ฝาก ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
ขอบคุณ
บอกตัวเลขอะไรก็ได้ที่ชอบ
งวด
สุดท้ายหน่อยจะกลับแล้ว
งวดนี้ชอบหกเก้า
งวดนี้ชอบหกเก้า
ค่ะ
ชอบ
หกเก้า
หกเก้า
ค่ะ
ฟันธง
ฟันธงค่ะ
งวดวันที่
หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกสี่
ขอบคุณ
อย่าลืมกลับนะคะ
อย่าลืมกลับนะไม่งั้นก็ตับแตกนะ <laughs> ขอบคุณมากครับนะขอบคุณขอให้
ค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอบ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้องหลังจากที่ไปบุญใหญ่แล้วบุญกฐินนะครับหนึ่งปีมีครั้งนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ สู่บ้านเกิดเมืองนอนจังหวัดสุรินทร์นะครับเสถียรแล้วก็ ที่บ้านมานะครับ หลาย
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
อ่าผ้าไหม <laughs> วอลอเอาเป็นว่านะครับ กำลังเดินทางกลับนะครับหูซื้อว่าเพลียขอบคุณโชเฟอร์ คุณครูชาญนะครับครูชาญหรือช่องมหาเฮงจักเฮงบ่เฮงบ่หูหรอกครับ ต้องตั้งไปเสื้อเนาะแม่นบ่ เออเออบ่ได้
เฮงตลอด
เออเฮงตลอดนะเฮงตลอดทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะระยอดกฐิน มันทอได อ่า และยอดกฐินปีนี้นะครับที่วัดแล้วก็ เอ่อ
วัดหนองไผ่
หนองไผ่นะครับ
ตำบล
วัดหนองไผ่
ศรีสุข
ตำบลศรีสุขอำเภอจักราช
อำเภอจักราช
นะครับ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไหนไม่เปิดเบิ่งนะครับว่า
จังหวัด
เมืองเมืองอ่ะ นี่คือยอดกฐินนะครับให้เบิ่ง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท ห้าสิบสตางค์ห้าศูนย์ เลขรางมันคือ นะเลขรางอาจจะห้าศูนย์แต่ว่าเลขไทยเลขไทยนะครับเลขไทย เลขไทยสิเป็นสองเจ็ดสามกับพี่น้อง สองเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อนะ ยอดกฐินเลขไทยสองเจ็ดสามหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ข้างหน้าหนึ่งสองสามข้างหลัง สองเจ็ดสาม จุดห้าศูนย์ครับอ่า
อ่าดูชัดๆโอ้รถโยกไงจักหน่อยหนึง
อ่าดูชัดๆเบิ้ง มันโยกเนาะ อ่าโยกโยกตามเด้อโอ้ยลายตาเดียวนี้เนาะเอ้ยอ่าเอาเป็นว่าแค่นี้เนาะ นะครับตามนี้แหละครับ เขียนมีกระดาษเขียนบ่ล่ะ
กระดาษเขียนบ่มี
อ่าผมมีกระดาษเอากระดาษเขียนเนี่ยจังหน่อยนะครับเอากระดาษเดี๋ยวสิเขียนให้ นะครับให้คุณเสถียร เขียนให้ เตรียมจดเตรียมจดเด้อพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางครับผมซื้อว่าเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยผมนอนประมาณตีหนึ่งกว่าครับพี่น้องโอ้โห คนเฒ่าคนแก่ลุกตีสามครับพี่น้องเอ้ยนอนนอนชั่วโมงกว่าๆเออนอนชั่วโมงกว่าๆครับต้องตื่นขึ้นมาคือกันอืม เออ ดินสอมีวะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอครับรอพี่น้องใจเย็นๆนะครับ
อ่ายอด
ใครที่ดูอยู่นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนทุกท่านทุกคนครับนะให้ถูกทุกท่านทุกคนเลยนะเนี่ย
ยอดรวม
ยอดรวม
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
หก
หก
อ่า สอง
สอง เจ็ด
เจ็ดโอ้กี่ได้เดี๋ยวเลขเจ็ดเนี่ย อ่า
เจ็ดกี่ไรแต่ว่า
อ่าเจ็ด
แต่ว่างามเด้ออ่า
เจ็ด อ่างามอ่าเจ็ด
เนี่ยเอา
จุดมา
อันนี้คือที่มันสามนี่
อ่าเจ็ดสาม
เอา เบิ่งเจ้าของอีกเขียนเจ้าของอีกเนาะ
โต๊ด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อ่าศูนย์กับพี่น้องกำลังเขียนเด้อกำลังเขียนใจเย็นครับพี่น้อง
เอาไปเขาเบิ่งก่อน
อ้าวเดี๋ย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 ว
ใจเย็นๆจะอยากได้ของดีต้องใจเย็นๆอ้าวทู่ขึ้นเบิ้ง
อ่า มันอยู่ในรถ
มันอยู่ในรถ
นี่
อ๋อนี่ฮะ ตัวกลับบ่ล่ะอ๋อเดี๋ยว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 ผมพลิกหน้าจอกัน แป๊บแป๊บนึงเด้อครับเด้อ
มันดีเลยโอ้
ครับอ่า
นี่นี่
นี่ฮะ
ชัดบอ
ยอดรวมนะครับหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน สองร้อย ยี่สิบอ่าสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท
เจ็ดสิบสามบาท
ห้าสิบสตางค์นะ
โอ้เลขสวยดีเนาะ
ห้าสิบสตางค์นะครับเลขสวยอยู่
ห้าศูนย์
อ่าศูนย์
เลขลักกิโลเลย
สองเจ็ดสองสองเจ็ดสามนะครับเลขเดี๋ยวถ่ายจุดหาศูนย์เป็นหลักกิโลพอนะ นะครับอ่าโอเคครับผม
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่ก็อย่าลืมนะ
อ่ะ เลิกอย่าลืม
อย่าลืมขึ้นลงเนี่ย
ขึ้นลง
เพื่อเพื่อเพื่อ
เหลือไว้นะหาหนึ่งสี่เก้าจังสี่นะขึ้นลง
แมนแมนแมน
โอ้ โอเคครับผม
เจ็ดสามห้าอย่าลืมเจ็ดสามห้า
อย่าลืมอ่ะ
ว่ากันไปเนาะ
โอเคครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เอากันไปอ่ะ
อะไรก็เกิดได้อะไรก็รวยได้
ครับผม อ่ะตอนนี้ ได้แล้ว เมื่อสักครู่ได้เลขแล้วนะครับสามตัวสองตัวนะครับ สองตัวคือจุด เลขไทย หาชิสตั้งหาศูนย์จะพิเสตียนว่าอย่าลืมสื่อขึ้นสู่ลงอ่าส่วนเลขสามตัวนะครับสองเจ็ดสาม ปังปัง อ่าปังปังครับปังปังโอเคนะ
อาจจะเป็นขึ้นลงอาจจะเป็น
อาจจะเป็น
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์เอ
เออ จากนั้นนะ
อ
เอาจากสันติ
เอาจังสั้นก็ได้
เอาจากสันก็ได้แล้วแต่
เอามันมันขึ้นลงได้หลายแบบเด้
เนาะ
เออ
โอเค
หรือว่า
หรือว่า
สี่เก้า
สี่เก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
โอ้คือหลายตัวแท้เลย
โอ้ยปวดหัวได้เลยหลายตัวเถอะเนาะดอกไฟสิออก
เอาเจ็ดสามห้าพอตัวเดียว
เจ็ดสามห้าพอตัวเดียว
ครับ
เจ็ดสามห้ามาจากไหน
ก็มาจากงานบ้าน
อ่า
ติวบ้านบ้าน บ้านนายม
วานายม
ครับที่นางฟ้าจับให้วันนั้นน่ะ
บ้าน
วันที่สิบสาม
อ๋อ เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
ไหนมาดูที่มาดูหน่อยเจ็ดสามห้า
เจ็ด ครับ
ว่านางฟ้าจำให้ ผมสองใบกับพี่ปานคนละใบคนละใบแต่ว่าเอาเป็นกองกลางไปเลย
เออให้มันถูกก่อน
เนาะ ให้มันถูกก่อน
จะมาช่วย
เดี๋ยวดูนะเอาทิ้งท้ายทิ้งท้ายเลขเลขวัด เอ่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัดอะไรนะลืมแล้ว
วัดไหนวัดบ้านนายม
วัดบ้านนายม
ครับ
นะวัดบ้านนายมนางฟ้าจับฉลากให้ไอ้จับ
เออเออเออ
ลอตเตอรี่ให้นะครับ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
สามตัว
นี่ไงเจ็ด
สองใบนะสองใบ
เจ็ดห้าสามไม่ใช่เจ็ดสามห้าเจ็ดห้าสาม
เออเจ็ดมีลอตเตอรี่ด้วยเหรอเอาลอตเตอรี่มาเลยไหม
เอาลอตเตอรี่ให้มาเลยนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาของแท้มาดูเลย
เอาลอตเตอรี่เดี๋ยวเอาของแท้มาดูเดี๋ยวค่อยดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่า
แท้มาดูของแท้ ของแท้
เอ่อที่ไป เอ่อวัดบ้านนายมนั้นได้ตัวเลขผมมันมีหลายตัวอยู่จะเน้นเน้นให้ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้ตัวไหนได้ดูนะครับว่ามีตัวไหน
นี่มาแล้วมาแล้วกลับหน้ากล้องเลย
มาแล้วมาแล้วมี มีสองใบสองใบ
อ่ะ สองใบนะมีสองใบมีสองใบฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับหน้ากล้องก่อน
ทีละใบทีละใบก่อน
ปั๊บ อ่ะ
เอาทีละใบเอาทีละใบบอก
นี่ อาทิตย์ละ
ทีละใบก่อนครับ
ทีละใบอ้าว ใบแรกนะใบแรกเป็น เลขอะไรเนี่ย สองสามห้านี่สองสามห้า
สองสามห้า
เฮ้ปึ๊บ สองสามห้านั่นไม่ใช่
ใบที่สอง
ใบที่สองคือเก้าสามสามนะ เก้าสามสามโอเคครับ
อันนี้นางฟ้าจับให้ช่างภาพ
นางฟ้าจับให้
อ๋อนางฟ้าจับให้สอง
อันนี้
จับให้นักข่าวนัก
ใบเนี่ย
สองใบสองใบครับนางฟ้าจับให้
ข่าวครับ โอ้ขอบคุณนางฟ้าด้วยขอให้
อืม
งวดวันที่
เก่งๆขอให้ถูก
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเมื่อ
หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่
อ่า พูดแต่ว่าเลขเลขเก้าสามสามนี่ก็ง่ายเหมือนกันเลย
ครับ
สองสามห้าก็สวย เนาะ
งามบัด
งามมัด อืม
เป่งๆรวยๆเฮงๆ
โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับ
โชคดีโชคดี โอ้สองสองสามห้า
ได้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ เลขนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ
วันนี้
ได้ตัวเลขไปแล้วทั้งยอดกฐินทั้งตัวเลขของวัด
บ้าน
บ้านนายมที่ตำบลแคนอำเภอสวนจังหวัดสุรินทร์
บ้านแกน้อยก็ได้ยอด
ทีนี้ก็เป็นเลขของ ยอดกฐินของ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ยอด
จังหวัด
โอ้ยอดกฐินยอดนครราชสีมาเออเออเออ
นครราชสีมาโคราชนะครับได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องไผ่วัดน้องไผ่นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วฝากช่องของคุณพี่เสถียรทีวีเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะแล้วก็พลขับนะครับที่เดินทางนะครับมาจะมาโคราชวันนี้ขอบคุณช่องมหาเฮงนะครับรวยรวยโน่นะครับเดี๋ยว เอาบอกยังแน่จังหน่อย
บอกจากไหนคนขับรถ
โอ้คนขับรถว่าจังไหน
คนขับรถบอกจากไหน
คนขับรถว่าได้
เจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดนะ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดสามห้า
อ๋อเจ็ดอะไรครับ
เจ็ดนะ
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวครับ
อ่า ไปหาใส่เอาเอง ขอบคุณครับ
หลักสิบครับเจ็ดหลักสิบ
เจ็ดหลักสิบขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณขอบคุณ ทุกท่านทุกคนที่ ติดตามรับชมคงร่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กำลังออกจากโคราชนี่ครับ